เสียบยอดสนเกรวิลเลียมีวิธีทำอย่างไรไปดูกันเลยครับ วันนี้ก็ผมก็จะเลือก เจ้ายอดสนเกรวิลเลียตัวนี้เป็น Scarlet Moon นะครับหรือว่าแดงเม่น ก็จะคัดเอายอดสวยๆในแปลงมาเสียบยอด ต้นตอที่ใช้ก็คือต้นตอ Silver Oak ก็จะทำการตัดแต่งกิ่งให้ได้ความสูงตามต้องการนะครับ จากนั้นก็เลาะใบเก่าๆออกแล้วก็เตรียมยอดของสนเกรวิลเลีย ยอดที่สวยเตรียมไว้แล้วก็ ก่อนเสียบผมก็จะแช่น้ำยา กันเชื้อรานะครับ เสร็จแล้วก็พันด้วยผ้าเทปนะครับ แล้วก็เสียบเป็นลักษณะตามรูปที่เพื่อนๆเห็นเลยครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็จะเตรียม ตู้อบนะครับ ตู้อบทำเองนะครับทำ แบบบ้านๆนะครับ ตู้อบก็ใช้ถุงพลาสติกนะครับห่อเตรียมไว้นะครับ แล้วก็เอาต้นที่เสียบยอดเนี่ยเข้าไปอบนะครับ เดี๋ยว ไว้จะคอยอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะครับ ติดไม่ติดยังไงเดี๋ยวมาลุ้นตามกันนะครับ สวัสดีครับ